รีวิว
SandboxChickenGun TV.
เข็มวัดรอบของจักรยาน DIY นี่คือจักรยานของผม นี่คือเข็มวัดรอบ มาดูกันเลย มาเริ่มกันเลย
We bring the music for everyone. Make a beat and sing along. Making music all day long.
เป็นยังไงล่ะ ก็ต้องปรับให้ถูกต้องด้วย
Get funky, funky, funky.
ถ้าปรับไฟฟ้าเบาเกินไป ปรับเบาเกินไปเข็มมันก็จะขึ้นเร็วเกิน งั้นถ้าปรับสูงไปล่ะ ดูทุกคนผมปั่นจริง แต่เข็มด้านบนก็ไม่ขยับเลย เป็นเพราะว่าไฟฟ้าไม่แรงพอ สาเหตุเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวปั่นไฟขนาดเล็ก และไม่มีเด็กคนไหนไปปั่นไฟเครื่องมิเตอร์ท่อไฟบ้านติดดอก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
Funky, funky.